ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยอีกหนึ่งสายในช่วงนี้นะคะ กับทางด้านของพี่เปียกนะคุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ ก็ตลาดบ้านเราก็ขยับนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆ
เรียกว่าแนวต้านทุกแนวต้านนี่ก็ทะลุนะคะ ขึ้นมาตอนนี้
ครับ
หนึ่งสามหกห้าจุดสองสาม ขอกรอบสัปดาห์นี้นิดนึงกับกลยุทธ์นะคะ พี่เปียกคะ เราจะไปได้ไกลขนาดไหนคะ พันสี่ร้อย มีโอกาสเห็นไหมคะเนี่ย
ครับ เอ่อแนวรับอยู่พันสามร้อยห้าสิบครับพี่หมวย
ค่ะ
อาทิตย์นี้ยังไม่น่าเห็นแต่อาทิตย์หน้าก็มีลุ้นครับแล้วแต่แรงซื้อจากตลาดครับ
ค่ะ ตอนนี้
ข้างล่างอยู่แค่พันสามร้อยห้าสิบข้างบนพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับเปิดถึงนั้นเลย
พันสี่ร้อยห้าสิบเหรอคะ
อืมเปิดถึงตรงนั้นเลยถ้าถ้าจะไปรอบนี้นะครับ
ร้อยเหรียญ เอ้ย ร้อยจุดนะคะ
ร้อยจุดนะร้อยจุด
ค่ะ
ร้อยจุดแต่ว่าแต่ว่าผมใจผมผมว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับ ไม่น่าจะขึ้นง่ายแบบรอบที่แล้ว เพราะนั้นแล้วรอบหน้าน่าจะเป็นแบบเลือกตัวเล่นนะครับ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้ก็มีต่างชาติซื้อนะคะ
อ่าแต่เข้าใจครับคราวนี้ถ้าจะยกข้ามไอ้พันตรงนี้ไปเนี่ย เข้ามาอีกสักละลอกนึงก็จะถึงแล้วครับ
ก็คือต้องดูต่างชาติเป็นหลัก
ปกติเขาเข้ามาทีก็ประมาณร้อยจุดนะครับ
ดูต่างชาติเป็นหลักใช่ไหมคะพี่เปียก
ดูต่างชาติเป็นหลักเลยครับดูต่างชาติเป็นหลักเลยครับ
อืม
พอเข้ามาอีกแล้วรอบไหมคราวนี้เวลาต่างชาติเขาเข้าบางทีเขาใช้ ไอ้ไอ้รอบต่อไปที่จะถึงเนี่ยที่จะไปเนี่ยครับหรือว่าไปจากพันสามร้อยห้าสิบไปพันสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะเลือกตัวเล่นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องยากนิดนึงครับมันจะไม่ขึ้นทั้งทั้งแผง เหมือนรอบเนี้ย
คือเราจะหว่านแหไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้ครับต้องเลือกอันนี้เรารอให้เขาเลือกก่อนก็ได้ครับแล้วเราค่อยเลือกตามก็ได้
ค่ะ อย่างนี้หุ้นหุ้นที่น่าจะสตรองแล้วก็ขึ้นตามตลาดได้นี่ต้องเป็นกลุ่มไหนคะ
มันจะเป็นตัวหลักๆเลยนะครับตัวลีดเนี่ยอย่างอย่างผมเลือกตัวลีดของแบงค์เนี่ย แบงค์ก็มีทั้งสามตัวเลยนะครับปกติฝรั่งเข้าเนี่ยก็มีแบงค์เทพ เอส ซี บี เค แบงค์เข้าทั้งชุดเลย รอบนี้ก็เหมือนจะเข้าทั้งชุดเลยนะครับแต่ว่ายังหาตัวนำไม่เจอ ตัวนำก็คือเขาจะต้องข้ามจากอันนี้ไปชั้นนะครับ
ค่ะ ถ้างั้นขออนุญาตมาดูเทคนิคสักนิดนึงไหมคะ แบงค์ใหญ่ๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ
แบงค์ตัวหลักๆในความเห็นของคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์กรุงเทพ
บี บี แอล นะคะ ซึ่งราคาหน้ากระดาน
จะเป็นแบงค์กรุงเทพ
หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
ใช่ทีนี้ ใช่ครับในเชิงเทคนิคเนี่ยต้องหาจุดสูงสุดที่เขาเคยทำไว้ครับ ตอนประมาณสักเดือนจูนนะครับ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้ให้เป็นเป้าหมายแรกไว้ก่อนนะครับ
เดือนจูนนะคะ
เดือนจูนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ของปีนี้นะคะ ก็คือไฮของปีนี้หนึ่งร้อยสามสิบ
ปีนี้ครับปีนี้
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไทยพาณิชย์ก็อยู่ที่เก้าสิบสองครับ ใช้จุดเดียวกันเลยนะครับ
แล้วจังหวะการซื้อกับจุดถอยต้องมีไหมคะ หรือว่ายังไงดี เก้าสิบสอง
คือตอนนี้จังหวะย่อเนี่ยสู้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเอ่ออย่าง K-Bank ก็จะมีที่ร้อยยี่สิบคือนั่นนี่คือเป้าหมายระยะระยะ step step จากนี้ไปอะครับ
K-Bank ก็ร้อยยี่สิบ
ทีนี้ เอ่อทีนี้ปัญหาคือตัวไหนจะไปเนี่ยผมผมยังบอกไม่ได้แต่ตอนนี้จุดตัวที่แข็งแรงที่สุดคือแบงก์กรุงเทพกับ เอส ซี จี
ค่ะ แบงก์กรุงเทพซี
ครับที่ที่เห็นอยู่นะครับ
จี อ่า แบงก์กรุงเทพกับ เอส ซี บี
ใช่ใช่ที่แข็งอยู่คือเริ่มเริ่มมี new high ตัวที่แข็งแรงจะเริ่มมี new high มีมีมีวัน
ค่ะ คือย่อซื้อทั้งสามตัวเลยนะคะ แบงก์กรุงเทพ เอส ซี บี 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 แอล อ่า K-Bank
เน้นที่บี บี แอล กับ เอส ซี บี ครับ
บี บี แอล กับ เอส ซี บี ย่อซื้อแล้วก็ไปขายจุดไฮเดิมในรอบของปีนี้เท่านั้นไม่ใช่ไฮหลายปีที่แล้วไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ ไม่ได้ไฮแต่เป็นรอบรอบต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเอาเอารอบต้นปีนี้ก่อนครับครับ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ นะคะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้นิดนึงนะคะพี่เปียกตอนนี้ต่างชาติก็กลับมาซื้อสะสมกันหลายหมื่นล้านแล้วก็มีความหวังเหมือนกันนะคะก็ไม่แน่ใจว่านักลงทุนจะ
ครับ
หลายคนก็บอกว่าจะตกรถไหมบางคนก็บอกว่าซื้อตอนนี้ยังทันไหมหรือว่าเอ๊ะถ้าเข้าไปซื้อเดี๋ยวจะติดดอยไหมนะคะ
ครับ คือต้องบอกว่าโอกาสที่จะหลุดพันสามร้อยห้าสิบเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วนะครับแค่สิบแค่สิบสามจุดเนี่ยครับ ถ้าฝรั่งยังเข้ามาลักษณะนี้นะมันหลุดยากนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตกรถไปแล้วนะครับ
<laughs>
ต้องบอกว่าตกรถไปแล้วอันนี้ปัญหาก็คือว่าจากนี้ไปมันจะเป็นเรื่องของ ใช้ฝีมือไหนครับว่าตัวไหน ตัวไหนจะขึ้นอ่ะ
ค่ะ
แต่วอลุ่มเข้าตัวไหนก็ก็เล่นตัวนั้นจะดีกว่าแล้วเป็นหุ้นขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับตอนนี้
ค่ะ คือตกรถแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสนะยังมีโอกาสอยู่
จะปลอดภัยที่สุด ครับ
เลือกเป็นตัวไปนะคะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่เปียกมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ โดยรวมมองว่ากรอบของ Set Index หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านใหญ่กรอบเหวี่ยง หนึ่งร้อย จุด หุ้นที่แนะนำเป็นหุ้นขนาดใหญ่ย่อซื้อจังหวะกลยุทธ์ย่อซื้อ การทำกำไรมองที่ไฮเดิมของปีนี้ ซึ่งอยู่ในช่วงประมาณต้นปี นั่นหมายความว่ายังคงมี upside เยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ที่แนะนำให้มองตัวของ บี บี แอล กับ เอส ซี บี เป็นหลักตามมาด้วยตัวที่สาม คือตัวของ K-Bank นะคะ จังหวะกลยุทธ์คือย่อซื้อนะคะ ย้ำว่าย่อซื้อ แล้วก็จังหวะการขายทำกำไรหรือเป้าหมายมองที่ไฮเดิมของปีนี้นะคะ ก็เรียกว่ามี upside มากพอสมควรนะคะสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์กับล้อไปกับตลาดที่มี upside หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ส่วน ภาพรวมนะคะของการเข้าซื้อเนี่ยคงจะต้องรอให้จังหวะมีการย่อนิดหน่อยสำหรับหุ้นรายตัวนะคะรวมไปถึงการที่ถ้าท่านต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่ในกรณีที่หุ้นแม่ย่อตัวท่านจะเข้าเทรดนะคะหรือว่าลงทุนทางเลือกเพิ่มในตัวของ ดี ดับเบิลยู ก็สามารถทำได้นะคะอย่างตัว ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในวันนี้จะมีตัวของ บี บี แอล สอง แปด ซี สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอ ค่า gearing อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม Sensitivity อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด อีกหนึ่งตัวจะมีตัวของ K-Bank สอง แปด ซี สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอ นะคะ gearing หกจุดเจ็ด Sensitivity ศูนย์จุดแปดห้า นะคะ ใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ชอบเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นรายตัว การใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างตัว ดี ดับเบิลยู จะช่วยทำให้พอร์ตของท่านโตเร็ว แต่ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ชำนาญในการเข้าซื้อด้วยนะคะ สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับ ดี ดับเบิลยู สอง แปด Macquarie ได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือ search ไทย ดี ดับเบิลยู จะมีบทวิเคราะห์คำแนะนำเคล็ดวิธีในการเทรด ดี ดับเบิลยู ส่งให้ท่านทางไลน์นะคะ ก็ติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางคือทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์